ใครแล้วเนี่ยอยากรู้แล้ว นั่นแน่แน่ รีบบอกเชียไม่สนใจผู้ว่าเลยผู้ว่าน้อยใจแล้ว นะครับขอบคุณนะครับก็วันนี้นะครับก็อยากฝากนะครับอยากฝากเรื่องการท่องเที่ยว ใกล้กรุงจังหวัดต่างๆที่ใกล้กรุงทั้ง4จังหวัดไว้เพราะว่าทั้ง4จังหวัดเนี่ย เราเสียเปรียบตรงที่ว่า คนต่างจังหวัดเนี่ยจะมาเที่ยวหาเราน้อยเพราะว่าอยู่ใกล้ นะพอมาถ้าต่างจังหวัดมาก็จะเข้าแต่กรุงเทพแต่กรุงเทพนะทั้งที่เรามีมนต์เสน่ห์มากมายนะครับอย่างของเราคลองอ้อมนนท์เนี่ยนะครับมีวัฒนธรรมที่อยู่ริมคลองอ้อมนนท์เนี่ยมากมายมีวัดวาอารามซึ่งเก่าแก่กว่าหลายจังหวัด ในจังหวัดนนท์เนี่ยวัดที่เก่าเนี่ย400 กว่าปีนะครับแม่น้ำอ้อมนนท์นี่ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา เก่านะครับเป็นสายเก่าส่วนสายใหม่เนี่ยได้ขุดนะฮะขุดลัดออกไปนะครับก็เกิดเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งมีประวัติมากมายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับได้ชิมได้ช็อปกันแล้วก็อย่าลืมไปท่องเที่ยวนะครับไปตามหาเส้นทางมนต์เสน่ห์ของแต่ละจังหวัดเพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ได้ร่วมกันจัดงานร่วมกันคัดสรรศิลปินดีๆมาให้ทุกท่านได้รับชมนะฮะคัดสรรอาหารอร่อยๆของแต่ละจังหวัดมาให้ท่านได้ชิมคัดสรรสินค้าที่ได้คุณภาพเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมให้ทุกคนได้เลือกสรรไปใช้กันนะครับ ขอขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับที่ได้ร่วมกันจัดงานในวันนี้โดยเฉพาะทั้ง ตัวแทนจากทั้ง4จังหวัดนะครับท่านรองผู้ว่าวันนี้มีท่านรองผู้ว่าผู้หญิงทั้งสองท่านเลยนะฮะไม่สนใจท่านรองผู้ว่าผู้หญิงเลยสนใจแต่ศิลปินผู้ชายเนี่ยนะฮะ ดูดิโอ้โหมีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยเนี่ยข้างหลัง <laughs> นะขอขอบคุณส่วนราชการต่างๆนะครับขอบคุณทางห้างสรรพสินค้าของเรานะครับที่ได้สนับสนุนนะฮะเอื้ออำนวยความสะดวกเรื่องต่างๆนะครับขอบคุณ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามและขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับขอเสียงดังๆด้วยครับ ตบแม่ และก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดโครงการเสน่ห์ใกล้กรุงกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เชื่อมโยงวัฒนธรรมกลุ่มจังหวัดภาคกลางปริมณฑลณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะเรียนเชิญให้ท่านอยู่บนเวทีกับเราต่อก่อนนะคะอยากจะขออนุญาตเรียนแจ้งให้ท่านทราบว่าท่านไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ
ค่ะ
เธอวันนี้เธอมาหาใครกันพูดดังๆให้ท่านชื่นใจสิ วิเอาใหม่ท่านผู้ว่าเอาใหม่วันนี้มาหาใครคะ
โอ้โห
ท่านคะรบกวนมารับมาลัยด้วยค่
ว้าท่านคะ
มีแม่ยกมา
<laughs>
มอบมาลัยให้ท่าน
สุดยอด
เป็นกำลังใจในการเป็นประธานในการเปิดงานในวันนี้
ค่ะบอกว่าเป็นตัวแทนของทางน้องไรอันโอ้โหสุดยอดน่ารักมากๆเลยนะคะ
ตัวแทนนะคะ อ้า ว เชิญท่านเลยค่ะวันนี้ท่านบอกว่าน้อยใจมากมาเป็นประธานก็ต้องการกำลังใจเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ปรบมือดังให้กับท่านประธานของเราด้วยค่ะ
โอ้โหถ้าไม่มีท่านนี่ไม่มีงานดีๆแบบนี้นะคะเราจะได้พบกับเสน่ห์ใกล้กรุงแบบใกล้ชิดจริงๆค่ะ
และตอนนี้ได้เวลาที่เราจะเข้าสู่พิธีเปิดงานของเราอย่างเป็นทางการนะคะลำดับต่อไปต้องขออนุญาตเรียนเชิญคุณสิริวัลพรเลิศวิวัฒน์กรุณาให้เกียรติขึ้นบนเวทีเพื่อทำพิธีเปิดร่วมกันด้วยค่ะ
ค่ะและต้องขอเรียนเชิญรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมค่ะ
และ ทางท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสมุทรปราการค่ะแน่นอนว่าวันนี้เรามีวัยรุ่นมาอยู่ที่บริเวณงานของเราเยอะแยะมากมายเดี๋ยวต้องขอแรงวัยรุ่นทุกคนช่วยกันนับถอยหลังดังๆพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเป็นการให้สัญญาณในการเปิดงานของเราอย่างเป็นทางการค่ะเอาละค่ะวัยรุ่นพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมานับถอยหลังพร้อมๆกันนะจ๊ะเริ่มจาก
5
ดังๆ
4
3 2
3 2 1ว้าว
และนี่คือการเปิดงาน เสน่ห์ใกล้กรุงของเราอย่างเป็นทางการค่ะ
งานนี้นะคะจะได้พบกับมหกรรมของดีของเด่นทั้ง 4 จังหวัดเลยนะคะนนทบุรีสมุทรปราการนะคะหรือว่าจะเป็นชาวปทุมธานีค่ะและนครปฐมนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านบนเวทีถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะ
นี่นะคะก็จะเป็นการถ่ายภาพช็อตแรกในระหว่างนี้นะคะ เชื่อว่าหลายท่านที่มาชมพิธีเปิดของเราอยากจะเยี่ยมชมบรรยากาศภายในงานเดี๋ยวรออีกสักครู่เดียวค่ะ
วันนี้เป็นมิติใหม่ของการเปิดงานนะคะ